ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT นำข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุภพงษ์ชาวแล่นผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โถงอาคาร NBT โดยมีข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT และเจ้าหน้าที่จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยที่นำโดยนางสาวชนิสาชมศิลป์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยพร้อมใจใส่เสื้อสีเหลืองร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้กิจกรรมประกอบด้วยการปรับภูมิทัศน์เก็บกวาดและทำความสะอาดบริเวณด้านหน้าสถานีรวมถึงการเทน้ำหมักจุลินทรีย์ อี เอ็ม ลงคลองริมถนนวิภาวดีรังสิตทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณควบคู่กับการส่งเสริมจิตสำนึกสาธารณะในการทำความดีเพื่อสังคมให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าอยู่ยิ่งขึ้น